<chuckles> กลัวจังเลยที่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย <chuckles> การแกอยู่นี่หรือเปล่าการ
เอ่อ
<chuckles> กลัวจังเลยกลัวจังเลย
<laughs>
<chuckles> การนี่แกมาขำอะไรเนี่ยคนนี้เขาร้องไห้อยู่นะเนี่ยแกจะมาขำหัวเราะเยาะไม่ได้นะเว้ย
A few minutes later.
ไม่คือแกร้องอะไรของแกแต่เขาไม่เห็นจะขำเลยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ก็โอ้โหไม่เห็นจะขำเลยว่าสั่น
<laughs>
ไม่เนี่ยตัวนี้มันร้องไห้อยู่เว้ยมันน่าจะแบบโดนจับมาหรือเปล่าแล้วเขากลัวอะไรเงี้ยว่าฉันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วแล้วก็อยู่กับพี่น้ำหวานโฟแกน
ตียาฮู
ใช่แล้วครับตอนนี้เราอยู่ก็อยู่ใน map เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Escape มิสเตอร์ Chainsaw Asylum
ว้าว
ก็คือหนี
นี่มันมีคำเตือนด้วยข้างล่างอ่ะว่า
มันเขียนว่าระวัง jump scare ประมาณเนี้ยหวานก็คือ
ใช่แล้ว
เราต้องมาหนีเขาเรียกว่ามนุษย์เลื่อยว่าตอนนี้เราน่าเราน่าจะรับบทเป็นเขาเรียกว่าพนักงานเออเขาเรียกว่าคน
โอ้ คนที่ถูกจับมาเงี้ยเหรอเราต้องหนี
คนโรคจิตสิคนวิตฐานนะหวานก็คือคนที่แบบเป็นโรคจิตก็จะอยู่ในสถาน
อ๋อสถานแบบ
แบบ ศรีธัญญาหวานแต่ป้าหวานอะหวานควรไปอยู่นะหวานควรไปอยู่อะไรเงี้ย
เอ่อ อาอาเข้าใจเข้าใจแบบ แกอะแกไปอยู่แกเพิ่งออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอาเป็นว่าเรากดเพลงกันเลยดีกว่า
อุ้ย
อู้อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย ที่นี่มันบ้ามากๆเลยฉันต้องหาทางจากที่นี่
It's crazy ออกมาจากที่นี่
เห็นไหมหวานมันคือที่โรคจิตจริงๆด้วย
ใช่มันดูน่ากลัวมากเลยอู้ทำไมมันแบบสนิมขึ้นเขรอะขนาดนี้เนี่ยการ
โอ้โหหวานเคยดูหนังเรื่อง
ไม่น่าอยู่เลยอะ
Shutter Island ปะ
ไม่
เออมันเป็นหนังที่แบบมันเป็นแบบนักสืบที่มามาสืบหาคนโรคจิตอะแต่ท้ายเรื่องก็คือนักสืบคนนั้นมโนหมดเลยที่จริงเขาอะเป็นคนโรคจิตเว้ย
อืม อ้าวเขาเป็นคนโรคจิตเองใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไปเราไปกันดีกว่า
เอ้ยหรือว่าเราจะเป็นคนโรคจิตซะเอง
ว่าแต่ ไม่นี่คือเราน่าจะเป็นโรคจิตอยู่แล้วนะเลยแอบในนี้ได้อุ้ยหวาน
อุ้ยน่ากลัวอุ้ยอูกะอุ้ยกาโคตรน่ากลัวเลยอะ
หวาน
ทุกคนแล้วมันมี jump scare
หวานแล้วดูดิคนโรคจิตกำลังยืนร้องไห้แบบ
การ เอ้ยโคตรน่ากลัว
หัวเราะโอ้ยหัวเราะด้วยอ่ะเฮ้ยเขาร้องไห้วะ
ถ้าเราถ้าเราเดินไปโดนเราจะต้องโดน jump scare แน่เลย
หวานหวานต้องโดนแล้วแหละ
อ๋อไม่โดนไม่เอาอูการทำไมมันเยอะค่ะโอ้ my god ทุกคนมันเยอะมากเลยอ่ะวันคอ
หวานหวานต้องโดนแล้วแหละหวานหวานต้องกลับไปโดนแล้วหวานเพื่อให้แบบยอดวิวมันเยอะอ่ะ
อูการเอ้ย ไม่เอาอะ ไม่เอาไม่เอาการกลับมาแกไม่ลองไปโดนดูอ่ะให้เด็กๆเห็น
อันนี้คือเครื่อง <laughs> อันนี้คือเครื่องประหารนะครับก็คืออารมณ์แบบว่า
โอ้เหมือนจะเป็น เหมือนเครื่องทรมานเลยอะ
มันไม่คือเครื่องประหารแบบอารมณ์แบบว่าใส่หัวแล้วก็ช็อตตายแช
เหรอ อ๋ออุ๊ยใครอะอ๋อคนมาเล่นโอ้ทุกคนมาตกใจนึกว่าแบบเป็นตัว
่ โอ้ย
jump scare อะไรซะอีก
เขานึกว่าซอมบี้
เออใช่รอก่อนอุ๊ยซอมบี้จริงๆด้วยหัวเขาเห็นแบบมีสมองเห็นเปล่า
ซอมซอมบี้ไมเคิลแจ็คสัน
อ้าวทำไมอะหรือว่าเราเราสูงไปเหรอ
เอ้า ต้องรอมันขึ้นก่อนต้องรอมันขึ้นก่อนนี่
ขึ้นยังวะขึ้นแล้วอ้าวทำไมอะมันขึ้นไม่สุดเหรอ
หวานคือแกอ่อนน่ะเขาผ่านมาได้แล้วนะ
ไม่เขาไม่ยอมหรอกเราจะรอทุกคน
มาสิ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 หวานลองเดินไป
No no
number first number one
ย่ ทำไมเหรอ
นี่เขาก็โดดได้
อุ้ย โอ้ ซอมบี้เราตายไปแล้วทุกคน
มาดิ
นี่แน่
นี่เนี่ย
นี่แน่ อะ แกเหยียบเขาตาย
<laughs>
แกรู้ตัวหรือเปล่าว่าแกเหยียบเขาตาย อ้าว
แกเอาอะไรโอ้ยหวานคือหวานตายอ่ะอุ้ย
เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อุ้ยทุกคนมันมันไม่แบบดูไม่โดนแน่ๆแต่มันก็โดนอะ ไปแล้วจ้า วู้ฮู้อุ้ยเราต้องลงท่อ
นูฮูเราไปกันดีกว่าที่นี่คือมีลาวาด้วยแฮะ
เอ่อ do not enter
ทำไมทุกแมปต้องมีลาวาด้วย
คืออะไรอะ นั่นสินะ ทำไมแบบทุกที่มันแบบพื้นมันแยกออกจากกันงี้เหรอ
หวานหรือว่าทำยังไงให้คลิปเราสนุกขึ้นเราต้องเล่นมุกเว้ย
มุกว่า
อับดุลเอ๋ย
อย่างมะม่วง
ถาอับดุลเอ๋ยถามอะไรตอบได้อับดุลเอ๋ยถามอะไรตอบได้
โอ้ยเขาไม่เขาไม่รู้เรื่องอันนี้ เขาไม่รู้จักมุกนี้กันเขาพูดจริง รู้แต่อย่างมะม่วง mango
เฮ้ยหวาน
นี่อีโกอ้าวการการอุ้ยมันติดบั๊ก
อ้า หวานมันมีสองคนหวานมีสองคนหวานมีสองคน
อุ้ยการทำไมมัน การทำไมมันเยอะจังการสามคนสามคน
สามคนโอ้ข้างนี้ทีละ
โอ้โหมันตายทุกคน
ทีละเขารอดทีละเขารอด
โอ้การมันมีสามตัวอุ้ยการมันวิ่งมาหาเขาแล้ว
หวานก็วิ่งหนีสิ
เขายังไม่ทัน ยังไม่ทันเกิดเลยมันเอาเขาแล้ว
เอ้ยเขากำลังให้กำลังใจกันอยู่นะ
การช่วยด้วยไปแล้ว
เป็นกำลังใจ
วู้ผ่านเว้ย
เป็นกำลังใจ
โอ้ปกติมันจะมีตัวเดียวใช่ไหมทุกคนแต่ว่าด่านนี้อ่ะมีสองเออมีสามตัวโอ้ my god
หวานต้องเล่นมุกกันก่อนบันอะไรบันอะไรขึ้นได้
บันได
บันพือปีกระบิ้งบิ้งกระบิ้งกระบงโอ้ยนี่อะไรเนี่ย
แกอย่าไปหาเล่นมุกนี้กับใครอีกนะเพราะว่าคนนั้นเขาอาจจะเตะก้านคอแกแล้วแกก็พูดไม่ได้อีกเลย
<laughs> อ้าวโดนเสียบหัว
เอ้ยกากจังเลย
ที่รักตัวของเขามันตัวใหญ่เขาเลยโดนหนีบหัว
อ้าว ไม่ โอ้การแกทำให้เขาเสียสมาธิ
<laughs> กากเลย
ยี่
โอ้ยง่ายง่ายง่ายอะไรเนี่ยโอ้ยนี่มันพัดลมทุกคน
ตายแล้วเว้ยอันนี้คืออะไรอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นพัดลมเหมือนมันต้านต้านแรงวะ
นี่ อารมณ์เหมือนฟิตเนสทุกคนถ้าทุกคนแบบว่าอยากลดน้ำหนักทุกคนมาที่นี่ได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องไปแบบไปฟิตเนสนะครับ
ใช่ทุกคนดูดิไหล ไม่
เนี่ยวิ่งแบบวิ่งสู้นะครับสู้อากาศสู้อากาศ
ไหล ไม่ วิธีทำให้ไปเร็วก็คือกระโดดทุกคนง่ายๆอุ้ยอะไรโอ้บันไดโคตรใหญ่อะกัน
เดี๋ยว อันนี้มันห้องสำหรับคนบ้าหวานก็คือเอ้ยไม่นี่ไม่ใช่ห้องคนบ้าหวานนี่มันห้องอัดเสียงแบบแรปเปอร์หวานโอ้ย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 
แล้วเราต้องไป อ๋อ ก็ไม่น่าใช่ด้วยกัน
แบบแบบ
เออไม่น่าใช่แล้วต้องไปข้างหลังหรือว่าต้องไปตรงเนี้ย
ไม่รู้สิเนี่ย
ตรงเนี้ยโอ๊ยตรงนี้ขึ้นได้อุ้ยการทำไมมันดูน่ากลัวจัง
แต่แรปเปอร์เขาอัดเสียงกันอะประมาณห้องเนี้ย
ไม่ขึ้นหรอกอ้าวมันทำไมมันไม่กันไว้วะ
อะไรของแก
อ้าวเนี่ยเราก็ต้องไปประตูข้างล่างอยู่ดีอะไรเนี่ยประตูอะไรเนี่ย
อาจเป็นประตูที่มีผีออกมาก็ได้นะ
มันบอกมี jump scare ดิทุกคนแบบว่าในด่านเนี้ยอันด่านแรกน่ากลัวสุดแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอูการมันไม่เหมือนบ้านแสนสุขเลยอะ
ที่แล้วนี่มันทุ่งข้าวสาลีนี่นะเออนี่ทุ่งข้าวโพดใช่ไหมให้เขาเดา
เออใช่ใช่เหมือนข้าวโพดมันไม่เหมือนข้าวโพดเลยมันเหมือนเหมือนแท่งไฟซะมากกว่าอูการมืดมาก
เฮ้ยมืด อ๋อแบบฆาตกรในดงข้าวโพดไงหวานเคยดูละ
การกลัว
เคยดูละครหรือเปล่าหวานอยู่ด้านหลังเรา
กูใส
มันอยู่ด้านหลังเราปากกามหน่อย
ไม่เห็นมีเลยอุ้ยกลัวน่ะ
แล้วเขารอดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอ้าวทำไมรอดง่ายจังไหนอะฆาตกร
เขาเก่งไง
เขายังเขาลองแบบหันกลับไปแล้วเขายังไม่เห็นฆาตกรเลยโอ๊ยการเขาอยู่ไหนเนี่ย
อ่า เราอยู่ในบ้านฆาตกรหวานหวานมาอย่าเพิ่งเข้าไปหวานมันก็บ้านฆาตกร
การแกทำให้เขากลัวนะ
เออหวานมีศพคนตายเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ โคตรเยอะเลย
ต้องไปทางไหนอะ
อย่า
<laughs>
ต้องไปยังไงวะมันติดทุกทางเลยทุกคน
ทางไหนอะทางนี้ใช่ไหม
ก็ทางเดิมนั่นแหละหรือว่าต้องโดดข้ามไปเหรอ
โอ
อย่า
้
เออไม่ได้เกี่ยวเลยอะว่าการกระโดดข้ามหรือเปล่า
ตรงไหนมันกระโดดได้บ้างตรงไหนอะ
เขาโดดแล้วเขาหัวติดอะ
โอ้โหมันมันยากอ่ะด่านเนี้ยเราต้องพยายามอะไรหวานหรือว่า
เหมือนมันมันต้องอ๋อเขารู้แล้วเนี่ยเขาผ่านแล้ว
อ้า
ใช่แกต้องลงตรงนั้นเว้ยแล้วแกก็ต้องเดินมาแกห้ามกระโดดนะแต่แกต้องเดินมาแล้วก็ซิดมาทางขวาเอ้ยทางซ้ายทางซ้ายแกลงมาตามโครงกระดูกอะ
ได้เลย
ใช่ใช่แล้วก็มามาเออมาตรงนั้นแหละแล้วก็เดินมาเลยใช่อะไม่ทุกคนกายมันอ้วน
ที่รักตัวของเขามันตัวใหญ่เว้ย
ไม่แกมันอ้วนเดินมาเลยเออเอออย่ากระโดดส
ตัวของมันตัวใหญ่
ิ
ไม่มันไม่เกี่ยวกันตัวมันตัวใหญ่เว้ย
แกเหยียบตรงเก้าอี้สนิมก่อนดิแล้วแกค่อยแบบลงมาเออแล้วก็
อะไรของแกเนี่ยแกตัวคอนตัวเล็กไอ้ก็พูดได้เลยวะ
<laughs> ก็แกมันอ้วนไงทุกคนถ้าถ้าการอ้วนกดหนึ่งการอ้วนกดสองการอ้วนกดสาม
โอ้ยยังไงก็ไม่ผ่านวะเห็นไหม
<chuckles>
เกมค้าง
อา น่ากลัวจังเลยไอตัวข้างบนเนี่ยน่ากลัวมากมันโดนอู่การแกต้องมาเห็นเองอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยตัวอู่คนข้างหลังแกก็ตัวใหญ่เหมือนกันเอ้ยเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยแกมาโดนเสียบทะลวงลูกชิ้นเลย
โคตร dark ทุกคน
โอ้การเหมือนลูกชิ้นเลยเออมันเหมือนกับเกม
ที่รัก
dark มากเลย อุ้ยโอ้ทุกคนการมาตรงนี้การยังโดนเลยเราจะเหลืออะไร อุ้ยการตัวเล็กคือได้เปรียบ
ตัวเขามันตัวใหญ่อะ
นี่เขาผ่านแล้วยาวการเขารอแกอยู่อูการไม่น่าไปเลยอะรู้สึกเหมือนจะโดน
ไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหน
jump scare แน่ๆมาเลยตรงมาเลยใช่
ไหนจ้าสกงจ้าสแกหวานผีซอมบี้
นั่นไงโอ้ทุกคนซอมบี้ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มันยังไงอ้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเฮ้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 ยผ่าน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  นี่ใครจะทำไมกับฉันล่ะ
ไม่ไม่หวานก็ปิดประตูแล้วแต่ซอมบี้มันได้ไงก็ไม่รู้โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งจุก
ปิดประตูได้ไงอ่ะอ๋ออ๋อเพราะแกเหยียบประตูมาแล้วไง
จุก
โอเคการไปเหมือนเราจะต้องขึ้นรถไฟที่มีแต่ละเอ้ยที่มันมีแต่ มีแต่เนี่ยมีแต่สนิมเอ้ยไม่ใช่สนิมที่มันมีแต่โครงอ่ะ
รถไฟยุคใหม่ไง
แล้วเราต้องขึ้นไหมหรือยังไง
<laughs> ก็ขึ้นไปแล้วเนี่ยเอ๊ะขึ้นมายังเนี่ย
อ๋อนี่ไง ขึ้นแล้วแกอยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นก็อยู่แล้วก็อยู่บนรถไฟอ่ะ
เขาก็อยู่บนรถไฟ
ก็เห็นแกลอยกลางอากาศ
ก็เขายังมันไม่มีที่ให้เขานั่งอ่ะ
โอ้ยลงรถไฟนี่ไง
เขาเอ้าเขาเห็นแกไปเดินเล่นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่ไงเข้ามาแล้ว
อ่ะตกลงแกได้อยู่บนรถไฟไหมเนี่ยไปแล้ว
อยู่ โอเคก็ทุกคนนะก็จบแล้วนะครับสำหรับแบบนี้นะใครที่อยากเล่นเราจะทิ้งลิงก์ให้นะครับผม
โคตร easy เลย ใช่ครับ
ถ้าคนดูอยากให้ผมกับหวานเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะเขียนชื่อไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันนะคะทุกคน
ใช่เหมียวเจอกันใหม่ที่นั่นนะครับ
ยาว